สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องพูดจาภาษาเซลล์ครับสำหรับวันนี้ครับแมนมีรถยนต์รุ่นที่แมนเคยได้ทำการรีวิวแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะครับเวลาที่แมนรีวิวรุ่นนี้สีนี้เมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแล้วก็แน่นอนครับวันนี้เป็นรุ่นย่อยอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะนำเสนอมากๆครับก่อนหน้านี้แมนได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับแล้วก็ Wildtrak สี่คูณสอง ตัว Bi-Turbo นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับแมนยังไม่ได้ทำการรีวิวในตัวที่ทำการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วครับสำหรับ Wildtrak สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์ออโต้หก สปีดครับคุณผู้ชมเท่ากับว่า Wildtrak สี่ ตัวเนี่ยแมนจะเหลือแค่ Wildtrak ตัวเกียร์ธรรมดาเนาะที่ยังติดค้างคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวถ้ามีรถส่งมอบหรือรถที่ตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยยังไงจะมาทำการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับเจ้า Wildtrak ตัวหกเกียร์ตัวนี้เนาะคุณผู้ชมเครื่องยนต์ครับก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรครับแรงม้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรครับคุณผู้ชม หมายความว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องเกียร์ยังคงเป็นลักษณะเดียวกับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ มีเทอร์โบหนึ่งลูกมาให้เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันไม่แตกต่างกันนะ อ่ะเดี๋ยว เรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งกันก่อนครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้าง อยากที่จะนำเสนอมากๆกันคุณผู้ชมมาดูด้านหน้ามาดูใกล้ๆเลยครับโอเคสำหรับคันนี้ครับด้านหน้าเปลี่ยนแค่กระจังหน้าใหม่นะครับเป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ครับคุณผู้ชม ตัวงานเนี่ยจะเป็นงานสีดำเงาตัดสลับกับสีดำด้านนะครับกล้องมาดูใกล้ๆได้ครับ ตัวอักษรเนี่ยครับ ตัวอักษรเนี่ยจะเป็นตัวสีดำเงานะครับแต่ว่าตัวท็อปหน้าเนี่ยครับคุณผู้ชม จะท็อปลงไปด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นสีดำด้านนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้มีไฟส่องกระจังสามจุดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับพอเราเปิดไฟอ่ากระจังหน้าก็จะมีไฟส่องสามจุดแบบนี้นะครับ ตัวรังผึ้งก็ค่อนข้างสวยงามกว่าของเดิมนะครับอ่าลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับไฟหน้าครับ ไฟหน้าของ Wildtrak ตัวหกเกียร์ตัวนี้นะคุณผู้ชมเป็นแบบเดียวกันกับ เอ็กซ์ แอล ที เลยครับก็คือเป็นหลอด แอล อี ดี เนาะทั้งไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C แบบนี้นะครับที่แตกต่างไปนะครับ Wildtrak ไฟตัดหมอกเนี่ยได้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ด้านหน้าที่แตกต่างออกไปอีกนะครับคุณผู้ชม Wildtrak จะมีจุดลากจูงสองจุดนะครับนี่ก็จะมีทั้งซ้าย แล้วก็ขวานะครับอ่าตรงนี้ที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะสำหรับด้านหน้าเนี่ยคันนี้ ตกแต่งเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมถ้าได้ติดตามถ้าได้สังเกตเห็นนะครับในหลายๆคันที่แมนได้ทำการรีวิวไปนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak แมนก็จะแต่งประมาณนี้ครับคุณผู้ชมไม่ได้ทำอะไรเยอะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเน้นความเข้มขรึมนะครับเน้นความดุดันเนาะโอเคสำหรับคันนี้ครับถัดมาเลยครับอยากให้คุณผู้ชมได้ดูครับคันนี้ทำการอัปเกรดช่วงล่างแล้วก็ล้อยางใหม่นะครับแต่เดิม Wildtrak นะครับออกจากโรงงานออกจากศูนย์เนี่ยเขาให้ล้อแม็กซ์ขอบสิบแปดนะครับคันนี้ทำการเปลี่ยนใหม่ครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นล้อแม็กจากค่ายเลนโซนะตัวนี้เป็นงาน เอ็ม เอ็กซ์ นะคุณผู้ชมเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ชื่อลายของเขาเนี่ยชื่อว่าโลกานะครับตัวนี้เป็นขอบยี่สิบคุณผู้ชม Offset เนี่ยก็จะเป็น Offset บวกสิบสองนะครับรัดมาด้วยยางโตโยไทนะครับรุ่น Open Country อาร์ ที เนาะเป็นยาง อาร์ ที นะซีรีส์ยางก็จะ สามศูนย์ห้าทับห้าห้าทับยี่สิบ นะครับโตโยไท Open Country นะครับถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆนะครับที่นำยาง อาร์ ที มาขายในบ้านเราเนาะกล้องมาดูใกล้ๆได้ครับ ตัวนี้ผมชอบมากๆด้วยความที่ว่าดอกเนี่ยคุณผู้ชม ดอกมันเป็นกลุ่มสวยงามมากๆเลยครับเห็นไหมฮะ นี่แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับทำให้เราตะกุยอุปสรรคหนทางที่มันเป็นทางที่ค่อนข้างจะทุรกันดารทางที่ไม่ได้เป็นทางปกตินะครับแล้วตัวยาง อาร์ ที นะครับตัวดอกเนี่ยมันจะหยาบกว่า เอ ที นะคุณผู้ชมลุยได้ดีกว่า เอ ที แต่มันจะไม่หยาบเท่า เอ็ม ที นะการทำงานบนถนนเรียบบนถนนทางดำทำงานได้ดีกว่า เอ็ม ที แล้วก็เสียงเงียบกว่า เอ็ม ที แต่ว่าดังกว่า เอ ที นะครับการยึดเกาะการทำความเร็วทำได้ดีกว่า เอ็ม ที นะบนถนนปกตินะครับส่วนตัวล้อครับคุณผู้ชมก็จากค่ายเลนโซ่นะครับเราไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของความแข็งแรงความคงทนอยู่แล้วนะครับตัวล้อเลนโซ่เนี่ยเขารับประกันตลอดการใช้งานนะครับถ้าเกิดว่ามีการแตกดุ้งหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันเสียหายจากการผลิตนะครับไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันเสียหายจากการผลิตเนี่ยเขารับประกันให้ตลอดการใช้งานนะครับสำหรับแม็กค่ายเลนโซ่นะ ส่วนงบประมาณในการใช้จ่ายเจ้ายางกับล้อชุดนี้ก็ต้องเตรียมไว้ประมาณหนึ่งนะครับเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะโอเคตัวช่วงล่างครับช่วงล่างอันนี้ทำการอัปเกรดครับคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นปีกนกปรับองศางานจากโย่งออฟโรดครับปีกนกปรับองศาเนี่ยโดยส่วนมากมันจะมีทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบท่อนะคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นแบบกล่องนะครับปีกนกแบบกล่องมันก็จะโดดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงคงทนแล้วก็ปีกนกของค่ายโย่งออฟโรดเนี่ยเขาใช้วิธีการเชื่อมกันออกโดยวิธีการ auto robot นะครับเขาใช้เครื่องเขาใช้หุ่นยนต์ในการเชื่อมนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วในการผลิตของเขาเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าแข็งแรงคงทนจริงๆนะทีนี้ไอ้เจ้าตัวปีกนกปรับองศาเนี่ยครับเปลี่ยนทำไม คันนี้ทำการยกสูงด้านหน้าขึ้นครับสามนิ้วด้วยวิธีการต่อหัวโช้คนะตรงนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับไอ้บล็อกก้อนเนี้ยต่อหัวโช้คให้ตัวรถเราสูงขึ้นนะครับยกสูงขึ้นไปสามนิ้วครับมันก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวปีกนกปรับองศาครับเพราะว่าเมื่อเรายกรถสูงขึ้นแล้วเนี่ยตำแหน่งของตัวรถองศาของตัวรถเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมันไม่เหมือนเดิมตอนออกมาจากโรงงานนะไม่เหมือนกับตอนออกมาจากโรงงานพอเรายกสูงแน่นอนว่าตำแหน่งต่างๆของตัวรถองศาของตัวรถมันเปลี่ยนมันเลยต้องเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้มันได้ใกล้เคียงค่าที่มันเป็นค่าเดิมจากโรงงานมากที่สุดนะครับถามว่าปีกนกปรับองศาไม่เปลี่ยนได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับแต่คุณอาจจะเจอกับปัญหาที่ยางของคุณครับจะหมดจะถูกกินนะครับเสื่อมสมรรถนะก่อนเวลาอันควรนั่นเองนะครับอ่าสำหรับล้อยางด้านหน้าส่วนโช้คอัพนะครับก็ยังเป็นโช้คอัพเดิมจากโรงงานนะโช้คอัพที่ติดมากับรถ Wildtrak เป็นโช้คอัพแบบ mono นะครับทำงานร่วมกับ coil spring นะโอเคสำหรับ Wildtrak ครับคุณผู้ชมเขาติดตั้งราวหลังคามาให้จากโรงงานนะตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับคุณผู้ชมจะใส่ rack หลังคาเพิ่มเติมนะเพื่อบรรทุกสัมภาระอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับรถ Ranger Wildtrak นะครับถ้าเราใส่ถาดสัมภาระแล้วใส่สัมภาระไปด้วยเนี่ยขณะรถวิ่งเนี่ยมันใส่สัมภาระได้สูงสุดหนึ่งร้อยกิโลเลยนะครับตัวนี้จะกางเต็นท์นอนก็ได้นะครับใช้ยึดเกาะกับนี่ราวหลังคาที่มาจากโรงงานนะก็ใช้งานได้จริงนะครับถัดมาด้านหลังครับคันนี้ทำการเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนจาก roll bar สปอร์ต roll bar เดิมที่มาจากโรงงานครับเป็น roll bar จากค่าย Hamer คุณผู้ชมเป็นรุ่น Warrior แล้วเป็นรุ่น Warrior ที่มันมีสำหรับ Next-gen Ranger นะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ครับไอ้รุ่นเดิมเนี่ยมันไม่มีจุดต่อนี่ครับคุณผู้ชมนี่กล้องมาดูด้านหลังอย่างนี้ก็ได้ครับน่าจะเห็นชัดกว่า ไอ้ไอ้ปุ่มปุ่มขึ้นสี่ปุ่มตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม ตัวเดิมมันไม่มีนะครับแล้วเขามีขึ้นมาทำไมครับปุ่มปุ่มสี่ปุ่มนั้น มันเอาไว้ต่อไฟสปอตไลท์เพิ่มนะครับตรงนั้นสามารถใส่ไฟสปอตไลท์เพิ่มได้นะครับแล้วก็มีไฟส่องกระบะมาให้อีกสองจุดนะคุณผู้ชมอ่ะเป็นไฟ แอล อี ดี แสงขาวเลยแหละแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็น roll bar ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับสำหรับ Hamer รุ่น Warrior นะครับด้วยความที่ว่าขนาดมันกระทัดรัดแล้วก็รูปทรงมันสวยนั่นแหละครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ด้านท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ clean clean ตัวกระบะของ Wildtrak ก็อย่างที่เห็นครับ มันจะเรียบนะครับมันจะไม่เป็นนูนๆเหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเขามี Easy Lift ให้นะครับมีตัวผ่อนแรงให้แล้วก็ที่กระบะครับ เขาจะมีจุดเชื่อมต่อ power plug นะครับ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมมีจุดเชื่อมต่อ power plug หนึ่งจุด นะครับแล้วก็เป็นจุดเสียบปลั๊กไฟบ้านอีกหนึ่งจุดนะครับก็อันนี้ก็คือความอเนกประสงค์ของ Wildtrak นะครับช่วงล่างด้านหลังกันสักนิดนึงคุณผู้ชมล้อยางเนี่ยผมเรียนแจ้งไปแล้วเนาะก็เหมือนกันกับด้านหน้านะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ย Wildtrak ตัวนี้จะปรับจากแหนบห้าแผ่นเป็นแหนบสี่แผ่นนะครับคุณผู้ชมปรับเหลือแหนบสี่แผ่นก็ทำให้การโดยสารเนี่ยนุ่มนวลกว่าเดิมนะครับไม่กระด้างจนเกินไปโช้คอัพหลังก็จะเป็นโช้คอัพระบบ monotube เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวโช้คอัพอยู่นอกชัสซีนะครับ ทำให้การทรงตัวของรถเนี่ยดีขึ้นนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเร็วๆเวลาที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยการทรงตัวของรถก็จะดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็นิดนึงครับสำหรับ Wildtrak รุ่น Next Gen นะครับคุณผู้ชมเบรกหลังก็เป็นดิสเบรกแล้วนะครับเขาเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับอ่านี่จะเห็นในภาพนะครับ เบรกหลังก็เป็นดิสเบรกเนาะสำหรับรายละเอียดของสเปคนะครับแมนเคยได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งคลิปนะครับหากท่านใดต้องการที่จะทราบรายละเอียดของสเปคนะครับว่ารายละเอียดของมันมีอะไรยังไงบ้างสามารถไปติดตามได้ที่คลิปนั้นได้นะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจต้องการจะออกรถกำลังมองหานะครับ Wildtrak ตัวเนี้ยกำลังเล็งๆไว้นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า เบอร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี่แหละครับโทรมาสอบถามแลกเปลี่ยนข้อมูลโทรมาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้โทรมาขอรายละเอียดข้อเสนอได้นะครับ อ่ะ อย่างที่เรียนไปเมื่อต้นคลิปครับในลักษณะของการตกแต่งเจ้า Wildtrak เนี่ยถ้าลูกค้าได้ติดตามรับชมแมนก็จะแต่งในลักษณะเนี่ยครับเรียบเรียบคลีนคลีนนะครับแต่ดุดันสวยงามนะคุณผู้ชมจะเน้นคุณภาพของอุปกรณ์ตกแต่งเป็นหลักนะครับหากว่าใครสนใจหรือต้องการขอคำแนะนำก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับทุกๆหนึ่งการติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ฝากไว้ด้วยช่องพูดจาภาษาเซลล์วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าแมนจะมาแนะนำอะไรรีวิวอะไรฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ